ข้าเนี่ยเขาเรียกผู้หญิงนี่นะ ข้าพระเจ้าไทยนรงค์ก็มั่นคงต่อรัก ถ้าจะ มาขอ หานหักไอ้เรื่องความรักไม่ให้
ขอบคุณพี่น้องมาจากราชบุรีเลย
พันนารายเขาเป็นผู้หญิง เขารักจริง ไม่เปลี่ยน เขาไม่ใช่ของหมุนเวียน ที่จะ มาเปลี่ยน กันใคร ถ้าขออย่างอื่นแล้วจะยอมเสียแต่ไม่อยากยกเมียให้ใคร ถ้าอยากได้มึงไม่ขอเมียนะจะครูล่ะ ขอมาเลยนะ
เมื่อได้กับน้องได้กับพี่มันคนละที่คนละคน มันไม่ใช่เรื่องสับสน ไม่เห็นจะปนกันที่ไหน
มันให้ไม่ได้หรอก
ถึงมันจะด่าง จะพรอยจะมีรอยก็ไม่รู้
ครับ ก็ร้าน
ร้องแป๊บนึง
ครับ
โอ้นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้รางวัลแล้วก็กลับไปเถอะไป
ไม่ได้แล้ว
จะเอาอีกเหรอ
ถึงมันจะด่างจะพรอย จะมีรอยก็ไม่รู้
ทำไม
กูจะซักแป๊บซักสบู่แล้วจะนั่งคูสะกดใบ กูจะนั่งซักนั่งฟอกทั้งข้างนอกข้างใน เฮ้ย พอไว้หมด
และแล้วการต่อสู้จึงได้เกิดขึ้นครับ
มึงสู้มันไม่ได้
ตกลงด้วยคำพูด
ไอ้กาจาเนี่ย
ไม่รู้เรื่องครับ
น่ากลัวจริงๆเลย
อ้าวเฮ้
มา
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับด้วยความเป็นห่วงพระสวามีครับ จะทันหรือไม่ครับ เห็นท่าไม่ดีเหมามอเตอร์ไซค์เลยครับจะได้ไวครับ ราชบุตรราชธิดาครับ โอ้โหมีพี่เลี้ยงอ้วนเป็นตุ่มเลยไม่ไหวแล้ว อ้าวเฮ้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องชมการแสดงไปเรื่อยครับ เฮ้ย
พี่ ขาไม่ค่อยดีแล้ว
เอาเฮ้ย เอาครับ
ชัยนรงค์ กูจะให้โอกาสมึงครั้งหนึ่ง แต่กูรู้ ว่าคำตอบที่กูจะได้
มึงจับกูทำไมเนี่ย
กูคงไม่ได้แน่ แต่มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเว้ย
ปล่อยกู
ที่อยากจะถามมึงตลอด มึงได้พันอะไรไปเชยชมและสมใจปอง เวลาจะนอนกอดกายเคียงข้าง มึงใช้แขนข้างใด โอบกอดหญิงพันอะไรที่กูรักมากที่สุด
ถามก็หมดใช่ไหม แขนขวาเอาไว้จับดาบจับทวน ออกทำศึกสงคราม ปราบกบฏไอ้พวกคนชั่วคนเลว เลวเหมือนมึงไงไอ้เจ้ากู ปล่อยกู แขนที่เอาไว้กอดเมีย กระบอกฉันใช้แขนซ้ายเอาไว้กอดเมียของฉันพันอะไรไง
แขนซ้ายเหรอไอ้
ไอ้กูโอ๊ย
ตัดแขนซ้ายจนขาดหวังเอาชีวิตครับ
ยิงด้วย
พันนารายครับ หญิงที่พระองค์รักออกมาแล้วครับอาวุธที่อยู่ในมือครับ ร่วงหลุดจากมือครับท่านผู้ชมที่เคารพ ในเรื่องลิเกเขารักผู้หญิง นอกเรื่องเขาชอบผู้ชายรูปร่างหล่อๆ
แกไม่ต้องเชียร์ข้ามาก
อะไร
ทำไมเสด็จพี่จะต้องทำร้าย หมายที่จะเอาชีวิตเสด็จพี่ชัยนรงค์ด้วย หัวใจของเสด็จพี่ทำด้วยอะไร เสด็จพี่ก็รู้อยู่เต็มอก ว่าหม่อมฉันไม่เคยรักเสด็จพี่เลยสักนิด แล้วเสด็จพี่จะแย่งชิงไปเพื่ออะไรไปคะ
อะไร
เสด็จพี่ใจร้ายเสด็จพี่ใจดำ ผิดกับเสด็จพี่ชัยนรงค์ ที่มีแต่ความรัก
จะมาที่นี่ทำไม
มีแต่ความดีงาม หม่อมฉันเลยมอบหัวใจให้กับเสด็จพี่ชัยนรงค์แต่เพียงผู้เดียว ส่วนเสด็จพี่อธิราชน่ะเหรอไปคะ ไม่เคยอยู่ในสายตาของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย หม่อมฉันเกลียดเสด็จพี่
ใช่สิ
อะไร
พี่เป็นคนเลว
จงกลับไป
พี่มันคือคนชั่ว เพราะอะไร เพราะเจ้าเป็นพันอะไร
กลับไป
นับแต่พระบิดามา สายตาของเจ้า มันก็บ่งบอก ถึงการกระทำ ว่าเจ้ารังเกียจ เจ้าขยะแขยงในตัวพี่ ความรักเหรอ ที่พี่จะเคยเห็น สายตาของเจ้า ที่เจ้าจะมองพี่ยังไม่เคยแลเห็นเลย เพราะอะไร
เองกลับไป
พระองค์ท่านพระบิดาไงหรอ พระบิดาทรงลำเอียง ไม่เคยแลเห็นพี่ในสายตา แต่ไม่เป็นไร เจ้าไม่รักพี่พี่ไม่ว่า ถ้าเจ้าจะมองพี่เป็นคนที่ชั่วร้าย พี่ยอม แต่ถ้าหากว่าเจ้าเห็นชัยนรงค์ เป็นสิ่งที่สวยงาม และสิ่งที่ดีงาม ถ้าเช่นนั้นพันนารายณ์เจ้า สายตาทั้งสองของเจ้า ก็จงจะได้เห็นสิ่งที่สวยงามอีกต่อไปเลยลงอย่า
ควักดวงตาทั้งสองของพันนารายณ์จนบอด
เป็นอะไร ไอ้อธิราช
ราชบุตรราชธิดามาก็ไม่ทันแล้วครับ
เป็นอะไร
มองดูสภาพบิดามารดากลายเป็นคนพิการไปแล้วครับ
เป็นอะไร
ทำไมลูก
เขาเป็นผู้ชาย ไปเรียกเขาดอกได้ไงลูก
อย่าไปด่ามันลูก
ว่าอะไรนะ มึงว่ากูว่าอะไรนะ
ไอ้หูแตกไม่ได้ยินเลยไงกูด่ามึงอีดอกยังไง
อย่า
โอ้ย
อย่า ฮะ เอ๊ะ
โอ้ ยค่อยเดี๋ยวขอหักเถอะ
ลุกมา
อธิราช
อย่านะ จะบอกอะไรมึงไม่ให้หนู
เป็นอะไร
มองหน้ากูดิ มึงมาคนละรุ่นกับกู
อธิราช
อย่ามาคิดข้ามรุ่น
กูขอร้องอย่า
จำไว้นะ กูละไม่ดอกหรอก แต่ชื่อกูมันเสือกมีดอก
นี่
มองอะไร
ไอ้หนูดูลิเกก็ต้องมองเลยหนู
ไม่เคยเห็นลิเกเล่นเลย ฮะ เนี่ย คนปากดี อย่า ดูได้ แต่อย่าใส่อารมณ์มาก นี่ จำไว้นะ กูไอ้คนตัดแขนพ่อมึง
อธิราชอย่า
มัดตาแม่มึง
อธิราช
ถ้าวันใดนะเว้ย มึงอยากได้คืน กินให้เยอะๆและก็โตไว้ไป กลับ
เด็กมันก็มีความแค้นครับ
เดี๋ยว
ไอ้ใจ ครับ สร้างความโศกเศร้าเสียใจครับ
มึงมองอะไรไอ้เลว มึงไปกันเลยนะ เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู ผมมองหน้า พันรายที่เสียแขนซ้ายน้องเสียตา ผมต้องรันทดหมดท่าเมื่อเสีย ทั้งตาทั้งแขน
ต้องเสีย
อะไร
เนื้อ สิ้นตัว กันทั้งผัว ทั้งเมีย ไอ้อธิราชทำเสื่อมเสีย คิดแล้วเมียก็แค้น เราต้องถูกเนรเทศออกจากเขตพระนคร ต้องจากอาภรณ์ที่ผู้ ที่นอนคู่ กันบนแท่น ต้องจากแผ่นดิน สิ้นดี ไปอย่างไม่มี
บอกแล้วว่าไม่ต้องมา มาทำไม
พี่ดาว ทั้งสอง ต่างก็มองหน้ากัน เรารักกันมัน ผนึก กันให้เป็นปึก เป็นแผ่น เห็นพ่อ รักแม่ ท่านก็แย่ ทั้งสอง ส่วนพี่จะกอดประคอง จะกอดน้องไว้แน่น พ่อ แม่ก็โศกพี่น้องก็เศร้า มันถึง คราวขาดแคลน
ผมไม่อยากน่าสงสารนะ ลูกพ่อ เจ้าต้องสัญญากับพ่อ เมื่อยามใดที่เจ้าโตเจ้าจะแก้แค้นให้พ่อและแม่ให้ได้
สัญญาพี่ค่ะเสด็จพ่อ ตราบใดที่ผมฉันโตขึ้นมาผมฉันจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อและเสด็จแม่พี่ค่ะ
แม่นม ฝากดูลูกเราด้วยนะ มึงช่วยอะไรลูกกูได้ไหมเนี่ย โอเค เดินดีๆ รอด้วยดิ
ที่ออกก็วิจารณ์กันทั้งหมดเลยคนอ่านวิจารณ์เรื่อง